เกินไปหัวหน้า <laughs> นี่นะครับพี่ปืนทำช่อง YouTube นะครับช่อง
ทัวร์พี่
YouTube อะไรนะครับหนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งใช่ไหม ฝากติดตามผลงานหนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งด้วยนะครับ จะไปยิงเอาสายมา จะมัดไว้บ่อปลาน่ะ ผมไปผมคือมาเห็น <laughs> แน่นอนวันนี้4ตัวปัชโด2ครับพี่น้อง โอ้ เพีย ยังครับยังครับยังอีก
แก้มืออีกสักวัน
ยังไม่กลับบ้านอีกครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะวันนี้ก็มาดำน้ำยิงปลากับพี่ปืนอีกครับวันนี้วันที่2วานนี้พาลงเขื่อนลำพะเพิงครับ วันนี้พามาลง ฝายบ้านระเริงนะครับฝั่งปากช่องนะครับตอนนี้ก็ จะเตรียมตัวกันก่อนเดี๋ยวพาพี่ปืนลุยป่าบัวข้างหลัง มองเห็นเป็นป่าบัว เทพลุยป่าบัวพามาลุยป่าบัว จะเจอของใหญ่หรือเปล่าคอยติดตามรับชมกันนะฮะจัดไปครับวันนี้ ใช้ GoPro 7 นะครับเมื่อวาน GoPro 9 พังไปแล้วครับดำน้ำลึกเกิน น้ำเข้ากล้องไปเรียบร้อยนะครับปงเจงไปเรียบร้อยก็ใช้ GoPro 7 ตัวนี้ถ่ายแล้วกัน พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
จัดไปตัว น้ำไม่ค่อยใสแต่ก็พอได้อยู่ แดงๆนะครับ ลุยไปครับ ยิงจวดยิงตามไม่โดนนะปลานิล ตอนนี้ผมก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับหนาว วันนี้ผมแห้วครับ เจอปลานิล2ตัวยิงไปทีนึงไม่โดน มันวิ่งออกจากป่าไปปุ๊บนี่แล้วก็ยิงตามไม่โดน แล้วก็เจอชะโดตัวนึงก็ไม่ทันยิง แต่ว่าพี่ปืนยังไม่ขึ้นมานะ เดี๋ยวไปขึ้นต้นไม้ตรงนู้นดูแกอยู่ในป่าบัวนี่แหละ เดี๋ยวรอดูผลงานพี่ปืนนะ ผมดำรอบนอกในป่าบัวรอบๆนอกๆนี่ผมไม่ได้เข้าไปตรงกลาง ปืนน่าจะอยู่ในป่าบัวนี่ ผมดำรอบนอกนี่อ้อมไปนู่น แล้วก็อ้อมมานู่น น้ำไม่ค่อยดีครับ น้ำขุ่นๆมองยาก เดี๋ยวมาขึ้นต้นไม้นี่ดูพี่ปืน รอดูแกก่อน ตอนนี้พี่ปืนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานพี่ปืนกัน โอ้โห มีผลงานซะด้วย ลอยมาเต็มเอวเลย เฮ้ยอย่าหันปืนมาใส่ผมผมย่าน โอ้ยิงขนาดนี้ย่านนี่เนี่ยย่านนี่เนี่ยอย่าหันปืนมาใส่ผม โอ้ หัวหน้า เกินไปหัวหน้า <laughs> นี่นะครับพี่ปืนทำช่อง YouTube นะครับช่อง
ตัวพี่
YouTube อะไรนะครับหนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งใช่ไหม ฝากติดตามผลงานหนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งด้วยนะครับ จะไปยิงเอาสายมา จะมัดไว้บ่อปลาน่ะ ผมไปผมคือมาเห็น <laughs> แน่นอนวันนี้4ตัวปัญชโด2ครับพี่น้อง โอ้ เพีย โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว ปลานิลใหญ่ครับนี่ครับดูมือครับ ปลานิลตัวผู้ครับ2ตัว3ตัว
น่าจะเป็นรอยมันอยู่พี่ตรงไหน
ตรงน้ำขุ่นนะใช่ไหม
ครับ
แต่มันหลุมยังไม่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่เห็นหลุมเลยแต่เหมือนมันจะเป็นรอยแบบตี
โอ
ทั้งป้ลานิลด้วยแหละผมว่า
นี่ครับ ปลานิล4ตัวนะครับไซส์ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ โอ้แล้วก็ชะโด2ตัวชะโดนี่ปราบไม่หมดแบบนี้แหละแจ๋วเจอนี่ยิงเลย ผมเจอตัวนึงไม่ทันยิง แต่ว่าไม่ได้คลิป ได้คลิปยิงปลานิลตัวนึงตัวประมาณนี้แหละตัวเมีย
เข้าไปติด
ไม่โดน โอ้ผลงานพี่ปืนไม่เหี้ยว
ต้นพี่อยู่ฝั่งนู้นน่ะเจอตัวเยอะอยู่นะนี่ริมนั่นเลยช่วงนั่นแหละ
โอ้เทพจริงๆเทพป่าบัวครับของแท้ของแท้นี่แหละ
แต่มัน
โอ้ต้องยกให้เขาเลยเนี่ย หนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งนะครับฝากติดตามผลงานในเพจฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะครับใน YouTube ช่องของพี่ปืนนะครับหนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งเนี่ย จัดไปพี่น้องโอ้หมานี่ลีวะ โอ้เถอะ ผมเห็นปลานิลตัวเดียวไหมน้ำมันไม่ใสเนาะ
ครับ
น้ำมันมองเห็นนัวๆ
จุดใสบ้างจุดไม่ใสบ้างครับ
จุดใสนะไม่ค่อยมีปลา
ตรงจุ ดที่มันขุ่น ปลานิลมันตี
มันเล่น
หลุมแล้วมันก็
ของแท้ของแท้สุดยอด จัดไปเจ้า นี่ ป้าดเถอะ ของแท้เด้พี่น้องเด้อยกไหวไหมเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ ปักตีนระบาดนี่ โอ้ไม่เหี้ยวจริงๆว่ะของแท้ของแท้ ถังน้ำแข็งก็ไม่ได้เอามานะ ถังน้ำแข็งก็ไม่ได้เอามากัน โอ้ อัศจรรย์พี่น้อง เดี๋ยวเอาเวทสูตร ทับไป สูตรทับไปแบบนี้แหละ น้ำแข็งไม่ได้เอามาถังน้ำแข็งไม่ได้เอามา ทับไปพอแต่ไม่ให้มัน แห้ง เอาไปสูตรทับไป
ไม่เอาถุงใส่ปลาด้วยนะพี่
ฮะ เอาไปสูตรทับไปเอาพี่
แล้วไม่นั่นบ่
ฮะ
จะไม่เหม็นบ่
เป็นไร ทับไปนะ มันจะได้ปลาไม่แห้งไง ถ้าเราไม่
ไม่ได้เอา
ทับนี่ปลามันแห้ง แกงแดงเลย